ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับ อำเภอสหัสขันธ์ตรงไปนะครับกาฬสินธุ์ตรงไปมุกดาหารตรงไปนะครับ สาธุครับสาธุครับ
มาอะไรเอากลับบ้านนะครับ มาอะไรกลับบ้านบูชาพระที่บ้านนะครับหานมให้น้องสัก3-4 กล่องนะ
สาธุครับสาธุครับ ตรงนี้จะเป็น เขื่อนนะครับ เขื่อนนะครับพี่น้อง น้ำแห้งนะครับ เขื่อนที่น้ำแห้งเหลือน้ำนิดเดียวเองนะครับ
37 โลครับไม่ไหว เดินมาพันกว่าโลแล้ว
สาธุครับสาธุครับ
วางน้ำลงลูกแกะเอาคนละ2 ขวด
สาธุครับสาธุครับสาธุ
นี่นมอยู่นี่ลูก
สาธุสาธุครับ สาธุครับสาธุ
กลับบ้านหมดเลยนะครับ
ขออีกรอบนึงเฮียกระเจ๊
ลงทานนะครับ
ลงทานครับลงทานลงทานส่งหลวงตา
ลงทานข้าวต้มครับ
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับสาธุ ข้าวต้มอยู่ไหนครับ
จะไปตั้งวัดตอนนี้แหละ
ข้าวต้มอยู่ข้างบนครับหลวงตา
กูจะให้พร
ให้พร
นั่งลงครับ หลวงตาให้พรนะครับเด้อ
ตั้งจิตอธิษฐาน
รับพรกันนะครับ
ขออนุโมทนาแก่บุญแสดงธรรม ที่อาตมาได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี หากไม่ว่าบุญกุศลอันใดเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินี้ขอญาติโยมที่มีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้หากไม่ว่าท่านมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยขอญาติบุญกุศลอันนี้จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุเลาเบาบางลงเพื่อให้ทุกข์หายโศกหายโรคหายไป นำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วย
สาธุสาธุครับสาธุ หลวงตาท่านให้พรนะครับ สาธุครับ
เดี๋ยวขอไปทำโรงทานที่วัดเลยครับ
เอาไปทำที่วัดครับผมตามไปวัดครับ
ที่วัดเลยครับ ครับไปทำโรงทานเลยครับ
เขามาแล้ว
เขามาแล้ว
สาธุครับ ให้พี่ตามไปที่วัดเลยนะครับสาธุครับสาธุ
ต้มไอ้หน่อยนี่ข้าวต้ม
สาธุครับสาธุครับ เทศบาลนะครับ ตำบลหนองบัวนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจ ที่ติดตามรับชมนะผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์เพจทั่วไปนะ ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นกำลังจะเดินธุดงค์นะครับขึ้น
สาธุครับสาธุครับสาธุ
ซึ่งเป็นสะพานที่มีความยาวที่สุดในภาคอีสานนะ
สาธุครับสาธุครับสาธุ
อำเภอ
วางเลย
สหัสขันธ์นะของจังหวัดกาฬสินธุ์
สาธุครับสาธุครับ
เป็นการเดินธุดงค์นะฮะยาวถึง3 อำเภอเลยนะฮะ
สาธุครับสาธุครับสาธุ
นะฮะ
สาธุครับสาธุครับสาธุครับ
นมให้น้องเนี่ย นมให้น้องเราลูก
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับสาธุครับ สะพานเทพ สุดานะครับ พุทธศักราช
ตรงนี้หาหน่อยคนเยอะ
2553 นะครับ
กู้ภัยตัวน้อยนะครับ
พุทธศักราช 2553
สาธุ
ครับพี่น้อง กู้ภัยตัวเล็กๆนะครับ
สาธุลูกนี่สาธุกล้อง
สาธุครับสาธุคร
ยกครับยกคัรับยกถวายเลยครับ
บ พี่เอากระเป๋าไว้ข้างหลังเลยนะครับเอาพนมมือไว้ครับ สาธุครับสาธุครับหลวงตาท่านไม่เคาะกระเป๋านะครับ
วันนี้ก็เป็นวันโชคดีของใครหลายๆคนด้วย
สาธุครับสาธุครับสาธ
สาธุครับสาธุครับ
ุ สาธุครับสาธุครับ
ขาดถึงปู่
สาธุครับสาธุครับสาธุ ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับท่านได้นั่ง กราบลาหลวงตาแล้วนะครับนี่
เรากลับบูชาหรือฝากถวายครับ
นี่ปู่ต้องใส่
นี่ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ทำตามสัจจะแล้วว่า
ท่านได้มา
เป็นมงคลชีวิต
สาธุครับสาธุครับโอ้โหยาวมากเลยครับพี่น้อง <laughs> สาธุครับสาธุครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับท่านได้มา ดูแลทางด้านการจราจรนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ทุกคนเลยนะครับทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ที่มาได้อำนวยความสะดวกให้ในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ ได้บุญได้กุศลเยอะๆกันนะครับทุกคนทุกท่านเลยนะครับ สาธุครับโอ้กี่เดือนแล้วพี่เนี่ย
เพิ่งก็ได้3 วันค่ะ
โอ้3 วันโอ้เอาร่มกลางเลยครับโอ้โห3 วันนะครับพี่น้องนี่
สาธุสาธุ
สาธุครับสาธุครับกลางร่มเลยนะครับ
สามวันมารับหลวงปู่
โอ้โห3 วันนะครับเพิ่งคลอดได้3 วันมารับหลวงตานะครับ พี่น้อง อำเภอสหัสขันธ์7 กิโลกาฬสินธุ์39มุกดาหาร15นะครับ
ยกสองมือเลยครับยกประเคนเลยครับ
มุกดาหาร155ครับพี่น้อง
สาธุยกประเคนเลยนะฮะ
วางลงก่อนครับเอามาอะไรมาเอารับอะไรมา
สาธุครับสาธุครับ
หานมให้น้องหน่อยลูก หมดเลย
กำหนดไปตายมา
โอเปลี่ยนชุดใหม่สวัสดีครับ ครับ เปลี่ยนชุดใหม่แล้วครับคุณตั้ม
สวัสดีครับชุดใหม่แล้วเนาะ
ครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ท่านได้มา เดินเลื่อมนะครับ กับหลวงตาอีกแล้วนะครับ ชุดใหม่นะครับพี่น้อง
เพจพวกนิวเรา หรือบางคนอาจจะดูผ่านทาง
ข้างหน้านี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำลำปาวนะครับ
แล้วจากจุดนี้เนี่ยไปอีก
อ่างเก็บน้ำลำปาว นะครับ จะพาพี่น้องนะครับ ได้ชมบรรยากาศกัน นะครับ ที่อ่างเก็บน้ำลำปาวนะครับ
คุยกันดังลดบอก ลด บอกเขาหน่อยลดเสียง
เบาได้เบานะครับพี่ครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับพี่น้อง เพื่อแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดัมซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ